มาม่าลูกมาม่า
บ่ได้ตอนเฮ็ดปากจูนๆเนาะ
มาม่าอันดา eat มาม่าแม่เอาลูกชิ้นเอาเนื้อเอามาใส่อยู่
มีผักด้วย
เวท
เวท
vegetable
อ๋อ vegetable อันดาชอบกินอ่ะแม่รู้อยู่ แต่แม่ให้
Do you like vegetable? อันดา do you like vegetable?
ผักบุ้งอ่ะ
Oh, อันดา eat vegetable. Morning glory ก็พูดไม่เป็น Morning glory ผักบุ้งภาษาอังกฤษว่าไงนะ Morning glory นี่แหละ แต่ว่ามันออกเสียงยังไงเดี๋ยวดู
อ่ะทำปากหมูหมูเนี่ย เอาคือกินแต่ผักแค่ละลูก
ผักบุ้ง นี่ไง อ่านยังไงคอยฟัง Morning glory
เอาหมูไหมอันน่ะ
เอาใหม่สิ
หมูแดง
Morning glory มามี มามี said มามี say มามี say morning glory No ทำไมมารีไม่เล่นมามีไม่เล่นด้วยอ่ะโอ้ What is this?
กินเส้นหน่อยลูก
Wow,
กิน มาม่าหน่อย
look like look like a noodle.
กินแต่ผักเว้ย เป็นมังสวิรัติ
แม่เอาช้อนให้ลูกเล่นนะนี่นะ
เขาก็กินแป้งยี่ได้ละอันดา
อ่ะ spoon อ่ะ spoon for you อืมให้ผมได้จับได้เล่นเพลง
คำใหญ่พูดว่า
ว้าว a big a big bite
ว้าว
อันนั้น a big bite big bike ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะมันมี <laughs>
ฟ้าวกินฟ้าวกิน
นี่
อันดาหานาทีเท่านั้นล่ะบ่ฮอดยี่สิบหรอก ไม่เอาลูก
นู่นน่ะน่าอีทเลยเหรอเออนี่นี่
เอาพักพักเบิดอืมนี่ vegetable อันนี้ไม่ใส่ลูก กินแต่ผักเว้ย
Morning glory.
กินหมูหน่อย Vegetable you love
Now love vegetable.
you love vegetable.
มาม่าชัก
<laughs> คนละชักลูก
noodle
noodle พูดว่า noodle ดีกว่า มาม่ามันไปคิดว่ามาม่าชักนะ We don't say mama shark we say noodle okay นี่นะ Ready show
Mama จันจัน
noodle
ใช้มือก็ได้ลูก
ให้คุณฝึกไปนะหยิบไปใส่ไป เห็นพ่อไหม
เห็นแต่จมูกไม่ได้โฟกัสแต่ดี
โฟกัสพ่อหน่อย
การเบิดหรอ โอ้ยเหลือเยอะอยู่
อืมยัมมี่
อืม
เดี๋ยวนะ yes
อืมเอากับคุณนะ
มามา ว่าแต่มัน
พอแล้วพ่อยามันแทงปากลูก เดี๋ยวค่อยใส่
กินได้อยู่นะ อืม a big bite
กินแต่ ผักมาม่ายังยังซ้ำเก่าหมูก็ยังซ้ำเก่า
a big bite นะ a big bite เอาผักมาผักมาให้รู้เลย ห้ามมาเถอะนา ไม่กินผักก็ดีแล้วตัว อันดา say follow daddy อันดา is a มังสวิรัติ
มั่งเขาก็กินแป้งอยู่หรอก
เมื่อกี้ noodle ก็เข้าปากอยู่ Hey slowly chill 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 and swallow
นี่มันเปื่อยมากเลยอันดา
อันดา chill and swallow please
อันดาดูหมูนี้มันเปื่อยมากอันดาชิมดู
อืม
ชิมดู
ทอกทอก ห้าภาค
อืม
สาวห้าภาคตานะ
ไปแล้วนะรู้แล้วว่าเธอกินแต่ผัก เออ
วันหลังเสาเกาสั่งเกาเหลา
วันหลังสั่งเกาเหลาให้อันดาเกาเหลาผักนะหมูไม่เอา ลูกชิ้นไม่เอา
อืม
อ้าวกินหมูหน่อยสิ
อืมพอก
โอ้โห
พอก yummy
อร่อยไหม
พอก
ไม่สิ
พอก yummy
อันดาฟังไม่รู้เรื่องต้องถามว่า แซ่บบ่
ใช่ไหม
บอแมนแซ่บไหมก็ไม่ได้แซ่บบ่ แซ่บเอาดังๆแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่เฮ้ยแซ่บบ่ <laughs> เสียงใครแซ่บบ่อันดาแซ่บบ่
พ่อจะไปดู พ่อจะไปแชร์เพจอันดาก่อน มันไม่ขึ้นเตือนพ่อเลยไหม
เลยแม่
มันไม่ขึ้นเตือนพ่อเลย
มันไม่ขึ้นเตือนพ่อเลยแม่อะไรอันดาก็กินได้แม่เอาให้อันดาเนี่ยเนี่ยแม่เอาให้อันดาอันดาเอาหอมไหมเอาหอมไหมลูกขึ้นช่าย
นี่พี่สายอยากให้ลูกกิน
เนี้ยได้อู้อู้อยู่น่ะ
อืม
อันดาอาบน้ำหรือยังอันดาอาบน้ำหรือยังครับยังอันดายังไม่อาบน้ำเอากินหมูอยู่แม่ปวดแขนละสิบนาทีแล้วนะเนี่ยที่แม่ถ่ายเนี่ย
เหรอ
อืม
แม่จะถ่ายให้ครบเลยเหรอ
ไม่แม่จะวางแล้ว <laughs> แม่จะกินแล้วแม่หิวแล้ว <laughs>
ทำให้หน่อยไม่มีคลิปอันดาป้อนให้บริษัทคณิตสกิจต่อมพอสมควรแล้วนะมัน
ค่าตัวก็ไม่ได้เนาะบอกว่าทองสองบาทได้ไหมตอบค่าค่าทำคลิปทองสองบาท
สี่ปีสองบาทโอเค
เออปีแรกก่อนปีสองสามสี่บ่เอา
<laughs> ผักอยู่ไหนผักมา
เปลี่ยนเรื่องเก่งเดี๋ยวดีฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะแต่ดีหน่อยฮ่าฮ่าฮ่านี่นี่อันดาดูอันดาดูแม่ทำให้ดูอันดาอ้ำอ้ำ
I eat a noodle today. กินผักแล้วแม่บ่มีผักแล้วกินผักละแคบหมูมีบ่บอกให้ลูก
กินซื่อมือหลายเขา เดี๋ยวนะ ที่แม่เอาให้เอาให้นะอยู่ในถ้วยนะ เนี่ย ไม่ใช่กินหมดนะ เพีย เพีย พัว
นี่ไงกินอยู่นี่ไง
โอ้
น้ำมาให้ลูกหนู พ่อจะจับลูกอะ
ตัวตกอยู่ในหำกะมี
Are you okay?
เอาใหม่เอาใหม่แม่เอาให้ใหม่ เส้นแม่อืดหมดแล้วอันดา
ทำไมแม่ไม่กินไปด้วยเนี่ย
โอ้โห
พอแล้ว ถ่ายเยอะแล้ว
หึงท้ายหึงกินเนาะ ก็จะไปรีให้มันเร็วไง
ไม่เอาลูกกินไหม
อะ อะไรแล้วยำยำ
ยำยำ
ยำยำ
เนาะ vegetable นะ vegetable vegetable here เนี่ย mommy have a vegetable for you this way morning glory.
อ่ะ
Mm, morning glory. Chew and swallow. Chew and swallow, please. Okay. อ่ายำยำยำ
ยัมมี่ ถ้าเบิ่งผลงานตอนเอาออกได้ว่ายำแหลกหรือบ่แหลก
ไม่ใช่ไปห้ามห้าเนี่ย
<laughs> แต่บักสมก็ยังเป็นกีบอยู่
พอแล้วพ่อจะให้ลูกกิน นี่หน่อยก็ขอแข่ง
อยากได้อะไรครับ
I want vegetable.
หืม นี่ไง vegetable
แล้ว
อ่ะ
เล็กได้อีก
อ่าโอเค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  อ่ะพอแล้วนะเมย์จะกินแล้ว อ่ะ bye bye หน่อย อันดา bye bye หน่อย goodbye หน่อย
Eat noodle show หน่อย Eat noodle show
โอ้ยหมูเอ้ย
เฮ้ย slowly
หมูเอ้ยยำได้หมูเอ้ย
บอก
มันเป็น
เสร็จ
อื่นเลือดอื่นเลือดติหมูเอ้ยหมูน้อยเอ้ย
มันนิ่มเลยอะ
<laughs>
แข้งหูแข้งเลย
เส้นใครเด้ผักบุ้งนี่ตี
มากินผักครับอาจารย์
แน่ลามแล้วนะ ลามแล้วนะ อันนี้คืออะไร อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร เรียกอะไร พ่อเรียกอะไรเนี่ย
String bean
อะไรนะเนี่ย
String bean
บอล
อืมนั่นบอลหรอก pork ball pork ball
อะ
มามีต้องบอกว่า pork ball ครับ อืม pork ball อ่ะไม่เป็นน้ำมาพอละ
มันว่ากินซ้ำ
เดี๋ยวลูกจะเอาออกทางเก่านะพอแล้ว
เดี๋ยวตีบอกให้พอ
Now enough. Are you full? Enough?
อืม
ไหน
คอก
Hmm? Vegetable.
คอก what that what that
อ๋อบัดแด้พ่อไม่ได้ฟังปาก
เพื่อนอย่างมันบุ
หมูเยอะเตือนให้ครับหมูเยอะจังวันนี้
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
นายยายเตือนยายเตือน
หมูเปื่อยมีหมูเปื่อย
หมูเปื่อยดีมากเลยครับ อาจารย์แทบไม่ต้องเคี้ยวเลย
มันได้อื่นลึกเลยครับ <coughs> ทำไมมิ <coughs> โอ้ย daddy ครับ <coughs> มาอันดา daddy ครับ
อือหือสิบห้านาที เอาไปจะลงแล้ว
มา go down
สูงแล้วเนี่ย
ไป drink some water please come on
อ๋อ ตุ่ม
ไป drink some water with daddy
ไปกินน้ำกับพ่อไป นู่น
อ่า drink some water อ่า this is a straw okay <coughs> อ่า wait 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 อ่า slowly thank you daddy ครับ <coughs> Okay good job.